สปะสปันกูอันปันเจือ อนุโมทนากับเปิ้ลเนี่ยก็มีความสุขแล้วลูกบางตนบางองค์เป็นเบาหวานวะเป็น อนุโมทนากับเปิ้ลเนี่ย เอาเป็นก็แล้วไป ความเครียดมันดีนั่งเนี่ยอะไรเสน่ห์เลยอยู่ที่ปากเสนียดเลยอยู่ที่ปากอู้ฮือปันหักย่างนักอยากหวังอู้ฮือปันจังกับเดียวก็ได้ปากของมันกินพริกกินเกลือกินเผ็ดกินเค็มกินส้มกินหวานหมูมากาไก่งัวเป็นตัวควายตัวเพศไหลเขานี่หมดอะโยมพอเพศเนี้ย อันเนี้ยเน็ต ถ้ามันได้อย่างอี้นะเนี่ย กำโบราณว่าใหญ่จังไข่พอห่อไข่เตถ้าจังนี่ไข่พอ เวลามางานที่ไหนนะมันจึงมีความสุขคนที่จังและไข่พอ ไม่อย่างตัวมาจากไหนอ๋อก็มาคนเดียวเนี่ยโอ้แล้วอีบอกมันมาอะไร มึงถามมันอย่างกูจังไงจังแล้วก็จะไปถามหามันเนี่ยอย่าง เนาะก็หันก้นมานะจะเอามือจี้ตรงนี้ไม่ได้มาก่อนมากะไหน ปากอย่างกี้มาหน่อย นี่คือกำโบราณจังไข่พอห่อไข่เต โบราณนี้ก็จะมีห่อไข่เตท่านเชื่อก่อนเวลาก้นห่ออย่างมาเป็นสังเป็นอย่างเนี่ยมันเป็นชอบเตพอว่ามีอันอย่างห้อง มันเป็นเรื่องปกติพี่น้องทั้งหลายมือห่อนี่บัดเตอีแม่นั่นก็กล้าห่อเนี่ยแต่มันเป็นอย่างไรกับห่อเนี่ย อีแม่จะเติมหนามอะไร อีแม่ใครเตะหรอแม่ถามคุณนานแล้วนานบอกคนในรายงานเนี่ย อีพ่อจังใครพอใครเตโบราณจริงๆเนี่ยตังลำปางบอกว่าเหมือนเจียงใหม่ก่อนตุ๊นู้นเป็นลูกคนตุกหรอปี07ตุ๊ลุงอยู่วัดปียรามป่าแงะข้างโรงพยาบาลนครพิงค์นะสมัยตะก่อนมันมีโรงยาท่าน ลูกคนตุ๊กคนยากมันจะมีอย่างพี่น้องตลาดไปทางใดไผ่ก็แจ้งแจ้งอย่าง
ยังวอกไม่อยู่วัดเนี่ยบอกว่ามาห้าวอกมาห้าปากมาห้ากินไอ้ห่าเฮ้ยเงา
เฮาก็ให้ยังวอกนะ บัดเดียวก็นั่งฟังวอกนะ คนบ้านนอกนี่ข้ามมาก็จะห่อนึ่งขายใครเคยผ่านท้องก็จะห่อนึ่งกะไปสอบปูสอบปลาก็จะใส่ซ้ายใส่อย่างเตียวขายตามบ้านห่อนึ่งก็เจ้าห่อนึ่งก็เจ้าห่อนึ่งอย่างน้อยห่อนึ่งไก่ เปิ้ลถึงว่าห่อนึ่งไก่ยังเตบอก
แกว้ง
กอยมันเนี่ยอย่างเปิ้ลถึงว่าไก่ กอยบักกอยบัดได้เอาไม้ค่อยกอยมีกี่ถิ่น ถ้าค่อยเสร็จแล้วมันเอาก็ดีแต่มันมาเอา ค่อยเสร็จเรียบร้อยห่อไว้เตห่อใหม่มาแล้วห่อนี้มันมีตำหนิแล้วหรอกมันเป็นไส้เกินแฮมไปแล้วหรอก เอาไปขายต่อได้ละตัวโอ้ห่อนี้ยังมีหอยเตนะอี
บอกแม่เทกูละมาเอา
จาก5 บาทเลย2 บาทเกินนะ เนี่ยห่อนึ่งไก่นี่นะถ้าใครอยากกินลำๆนะสถา หึ่นเนี่ยคนเดียว มันจับพริกจับเกลือสารพัดเอาไปซื้อกินของเปิ้นต้องทำใจเตอะ ที่เราซื้อกินของเปิ้นเนี่ยก้อนบ่หัวก็แข้งก้อนบ่แข้งก็คอ ก้อนบ่คอก็ตีนกับปีกมันกัน นักไก่ตัวเดียวมีเป็นซาวหัวบนมันบัดใจ มันบัดใจ ตุ๊ลุงไปสืบมานะขอสุมาเถอะ ว่ามันอย่างมาเป็นอย่างนี้เป็นว่าเขาไปซื้อโครงไก่ โครงไก่ที่มันเอาจีนออกไปเห็นแล้วอย่างถ้ามันเหลือก็โครงที่เขาทอดนั่นน่ะเขานิยมเขาชอบที่เขาทอดแล้วเขาจะซื้อมาเพื่อหมาที่วัดแล้วเอาน้ำจิ้มมาด้วย แห้งๆหน่อยๆนะครับหมามันหม มันมีแคลเซียมมา พี่น้องเขาเอาจีนออกแล้วเขาไปซื้อโครงไก่มาโกกแล้วไก่แท้ๆมันจะมีสักตัวเดียววะนะ มันเป็นยังเขาถึงหูปี้เขาขายห่อนึ่ง เอาเลยไปว่าเขามันอีเบ้มันมีกับโครงอะมันมีกับกระดูกเสียงถึงวัน อาชีพไหนอาชีพมันกูไปมาปาก แล้วคนเราเนี่ยคนเราว่าจังให้พอหอกให้เตคนเราอยู่ด้วยกันนะพี่น้องตาใจก็พอเป็นยายมีสองแก่นหูดังใจก็ดงมีสองหูหูใจก็ฟังมีสองหูปากเขากินอู้เล่าขวัญมีปากเดียวก็ขนาดปากเดียวมันยังว่าปากนักออกถ้าเขามีหลายปากมันจะยุ่งหรอ นะเขาพิดกันทุกวันย้อนอันนี้กับอิจฉาริษยาริษยาเพราะเขาดีทนไม่ได้ริษยาเพราะน้ำใจไม่เกื้อหนุนริษยาเพราะอาฆาตขาดการุณริษยาเพราะขาดบุญทุนเมตตาคนอิจฉาเพื่อนอย่าหวังเลยความสุขมันจะเกิดในใจศรัทธาว่าดีแต่ นะเจ้าเพื่อนอย่างบางคนนะสุมาจะจุจีจุจีเล่าขวัญคนอิจฉาเพื่อนผิดศีลข้อสี่นะศรัทธาปิยวาจาบางคนหันเพื่อนนุ่งขาวห่มขาวก็ว่าเพื่อน
เอ๊ะแต่ว่านุ่งขาวห่มขาว
นี่อย่าง
แต่ว่ายังไปซ่อนอยู่
แล้วมึงจะฮื้อเพื่อนนุ่งขาวไปซ่อนกะ มัน แบบเกิดหน้าเกิดหลังมันต้องว่าไอ้อย่างว่าเป็นไร อันซ่อนก็ส่วนซ่อนกะ เนี่ยปากบดีมาได้ ยังจะเพื่อนอย่าง คนเราถ้ามันจ้างอู้นะอันนี้มีความอันนี้เขาเล่าให้ฟังก่อนถ้ามันจ้างอู้มันถึงได้กิน ไอ้น้อยคนหนึ่งไปนั่งกินข้าวเฮือนใหม่ นั่งคนละวง นั่งคนละวงแล้วไอ้เพื่อนแหมวงนึงนั่งด้วยกันนี่ แล้วไอ้เพื่อนนี่มันก็อู้ขึ้นมา โอ้ฮานี่นะ วันนั้นฮะไปนั่งกินข้าวนะนี่อย่างอ่ะถ้าปะคนปากแหว่งบัง มันเป็นยังไงจักขนาด แล้วไอ้คนปากแหว่งเนี่ยมันนั่งตรงกันข้ามมันไอ้เพื่อนมันเนี่ยหัน บอกว่าปากแหว่งพวกไอ้นั่นก็อมเข้าอย่าง แล้วไอ้คนที่อู้มันมาหันเนี่ยมันหันหลังตามอ่ะ ฮะต้องชอบมันได้ มัน
ฟังใหม่
ฟังมา ไอ้เปิ้ลบอกได้เนี่ย ไอ้ยัง
ว่าห้ามชอบอ่ะ
มันเหลียวไปปะใส่ไอ้นั่น ไอ้นั่นอมเข้าเนี่ย ไอ้นี่เปิ้นดีหรอกนี่อย่างอ่ะเปิ้นแหว่งตังบน เปิ้นฮะคนมันแหว่งตังรุ่มมันไม่มีไอ้ปากแหว่งตังรุ่ม คนถ้ามันมาจ้างอู้ไปได้หรอก ไอ้นั่นเป็นยาวสาวน้องๆอย่าง บ้านนี้มีไผ่งามบ้างอ่ะ
ก็ไม่มีขายก็มีเจ้าอย่าคน
ฮัลโหล
มีมันได้
มันก็กลัวมันแบบมางามเนี่ยเปิ้นบอกว่ามนุษย์คนเรามีอย่างการฮื้อตานเข้าใจกันน้อยนี่แม่เขานี่โอ้ยนักศีลนักบุญนักฮื้อตานอยู่แล้วมันต้องพูดนักละบอกบุญกับทำบุญเหมือนกันเอาบุญมาบอกตุ้มเป็นอย่างตุ้มบอกบุญส่วนอีแม่เขาจะทำบุญมาทำบุญเป็นเรื่องของอีแม่เขาเหมือนกับเขาทักอ่ะตัวก็จะไปทำบุญตัวจะไปก็แค่บอกถ้ามันไปตัวใหม่ก็ไปทำบุญตัว ถ้ามันบอกไปนะตัวเปิ้นมาได้ไปเลยฝากไปทำบุญ5 บาท10 บาท20 บาทเปิ้นก็ไปทำบุญตัวเอง อย่างตู้บอกว่าศรัทธาทั้งหลายวันหน้าวันตามีโอกาสไปแอวอำเภอแม่ริมเนอะตู้บอกเข้าไปถ้าท่านไปก็ดีท่านบอกไปก็มันเป็นอย่างไปเถอะตู้มีอย่างนี้ต้อนรับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไม่ได้อวดตัวนะค่าไฟเดือนหนึ่งเกือบ 5,000 พ่ออย่างถูกเป็นอย่างอี้อ่ะ ท่านต้องไปหันด้วยสายตาท่านนายกอันไพบูลย์โพทองเนี่ยเอาศรัทธาไป2 เตื้อ 3 เตื้อแล้วนะท่าน ไปกัน100 กว่าคนหมดนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าคนไป ยังแสนยังไงเมืองแป้เมืองน่านพูดก็ไปกันพี่น้องต้นธงชัยนี่ก็ไปนี่แต่ก่อนสมัยเมื่ออัน นายกแห่งอันยังชื่อนายกสมศักดิ์แห่งคนนะอย่างนั้นแหละแถวๆเนี้ยนายกสมศักดิ์เราลืมชื่อคนไปเพิ่นเอาศรัทธาไปพูดในแม่ ที่ท่านนี่ตุ๊ลุงปัจจุบันนะตุ๊ลุงมีห้องแอร์ห้องแอร์ตุ๊ลุงแต่มันบรรจุได้น้อยมันบรรจุได้ประมาณ60 คน ติดแอร์ 90,000 BTU บอกให้ฟังในห้องนะในห้องแอร์เนี่ยมีห้องน้ำห้องส้วมกาแฟโอวัลตินน้ำฮ้อนน้ำชาเครื่องเสียงเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เพราะที่ท่านทำงานกับสังคม ที่แม่เขาเข้าไปนั่งห้องแอร์นะสบายสบายเลยก็ล่าสุดนี่นะที่ลุงว่าเนี่ยไปจากที่อันเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยนิคมพัฒนาอะไรเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่ไปอ่ะ3 คันรถพี่น้องตลาด3 รถตู้ รถ3-4 คันรถกันพี่น้อง เนี่ยไปหาตุ๊ลุงเปิดแอร์ให้นั่งสบายเลยท่านบอกต้องเสียสตางค์สักบาท บอกต้องเสียสตางค์ ตุ๊ลุงวางไว้เลยนี่กาแฟนี่โอวัลตินน้ำฮ้อนน้ำชาขนมวางด้วยกันท่าน ราคาคัดนั้นมาอย่างน้อยหนึ่งตู้ก็จะเอาตู้บริจาควางที่มัน อ้าววัดมันก็มีตู้บริจาคอ่ะ ก็ไปใส่ก็แล้วไปลูกไปก็ไปว่าอย่างเฮ้อ นี่เดือนธันวานี่นะลูกหลานนี่แม่เขาจะไปรับอันปริญญาเนี่ยนะของราชภัฏเนี่ยนะราชภัฏลำปางตุ๊ลุงก็มา2 เทื่อแล้วนะพี่น้องมาอบรมเนี่ยถ้าไผ่ มีที่พักที่เซาไปพักที่ตุ๊ลุงก็ได้เดินลูกหลานไปฮะ ตุ๊ลุงมีห้องเฮือพักแต่มันบรรลุหลามันก็พอจะทำได้มีห้องแอร์ให้นอน แม่จะนอนห้องแอร์ก็ได้ห้องพัดลมก็ได้ห้องแอร์600 ว่าเล่นมาได้แม่เขาไปเอวหากะแล้วตู้บอกคือแม่เขาบอกไปเมื่อบอกไปแม่เขาก็บอกงูแต่ตู้บอกเหมือนกันอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นตุ๊ลุงนี่ถ้าจุคนมาได้ จุคนได้คืนนี้ถ้าตุ๊ลุงมาเทศที่หลวงปู่นี่นะตุ๊ลุงจะไปเทศบ้านที่ละปูนเปิ้นก็เลยเอาวันพุธมาเจ้า9 โมงตุ๊ลุงจะไปเทศละปูน เนี่ยหมู่เฮาหมู่ตั้งทั้งหลายตุ๊ลุงเป็นคนของไผ่เพราะอากาศมืดตานท่านรีบๆทำเนี่ยก่อนที่ว่าเกียมตัวก่อนตายเกียมกายก่อนแต่งเกียมน้ำก่อนหน้าแล้งเกียมแบงก์ก่อนเดินทางทำจิตใจว่างๆฟังธรรมะเกียมตัวไม่เหียเตอร์หมู่เฮามีอย่างนั้นเนี่ยอีแม่เขาสร้างบุญสร้างกุศล มีอย่างสักอย่างตาหูจมูกลิ้นกายและจิตใจเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมีอย่างอ๋อมนุษย์ของเราอย่างว่าตาใจก็พอมีสองแกนหูดังใจก็ดงมีสองหูหูใจก็ฟังมีสองหูปากเขากินอู้เล่าขวัญมีปากเดียวบอกขนาดปากเดียวยังว่าปากหนักอ๋อถ้ามีหลายปากมันจะยุ่งเราคิดของกันทุกวันก็ย้อนอันเนี้ยมีอย่างสักอย่างนะพี่น้องทั้งหลายกินพริกกินเกลือกินเผ็ดกินเค็มกินส้มกินหวานระงับตัวนี้ฮือได้ ระงับตัวนี้ฮือได้พี่น้องทั้งหลายก็ไม่ใช่ว่าได้อย่างหมดเนี่ยมันมีเหมือนกันหมดโลภโกรธหลงมีเหมือนกันหมดอะโลภไปอย่างตุ๊ลุงเล่าให้ฟังเนี่ยตุ๊ลุงอยู่ห้าตุ๊ลุงก็โลภโลภไปอย่างอ่ะพี่น้องพระภิกษุสามเณรเรียนหนังสืออย่างตุ๊ลุงช่วยเหลือสังคมมาบ้านตุ๊ลุงถึงมาเป็นอย่างนักหนาป้าป้านะท่านทั้งหลายบ้านคนเขาต้องทำเรื่องบุญน่ะจะเป็นรออ้างงาบอ้างเงิงแล้วไปทำบุญมาทำ เวลาอยู่ดีมีสุขจะบอกให้ไป น้องบางคนมาได้นะยังมูเขานี่มีปัญหา เวลาใกล้ตายมาแต่มาปุ่น
อันขอไปที่ชอบที่ชอบเด้อพุทโธ พุทโธ พุทโธนิมนต์พระเจ้าทำมาได้อย่าผูกไป ก็อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ตั้งว่าใหญ่พุทโธ พุทโธ
แต่ก็เป็นคนจะไปไหนก็ไม่ได้ อีแม่ว่าอย่าไปนะ
ไปนะกูกะหน้าบอแต่มีไปพอ
ว่าไปเมื่อคืนนะ
กูตามันได้ดี
เออไม่ได้ไปไหนสักที่อ่ะ ยังไปป่าเหี่ยวอ่ะไป ก็อย่าตายมา
ขอไปที่ชอบที่ชอบพุทโธ
อีแม่ก็ฟังกำตุ๊ลุงคนนี้ไว้เชื่อก็ตามมาเชื่อก็ตามเนี่ยบอก พี่น้อง ใกล้อย่าตายแต่มาสอน
พุทโธ
พุทโธนะฟังตายเถอะ ลูกมาจีหน้ามาเลย
ธัมโม
นี่
ธัมโม
นี่เนอะ
พวกกูเป็นคนไปไหนก็มาได้
นี่เนอะ เนี่ยหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายอันกันฮือตานฮือตานกับพ่อกับแม่เนาะฮือตานเรื่องศาสนาพุทธเจ้าเกิดมาจากนี้ถึงจะข้อต่อไปพี่น้องทั้งหลายฮือตานรักษาศีลศีลที่เอาปั่นไปตะกี้ปาอากามุสุปานาทินากาเมมุสาสุลาห้าข้อนี้พี่น้อง ก็ไม่ต้องขึ้นอย่างนักหนาป้าป้านพี่น้องทั้งหลาย นะได้พี่น้องทั้งหลายตะกี้7 โมงครึ่ง8 โมงครึ่งได้ชั่วโมง เลยมา20 นาทีละพอบอก ฮะ แม่ถ้าเลยชั่วโมงเขาคิดสองแรงมัน อีแม่ก็เกินแล้วไปตานสาวก็จะเอาจุดเตียนเสี่ยงมาเป็นก็ เนี่ยพี่น้องทั้งหลายแบบเช่นว่าอ่านว่าอีคนเขาอย่างนะคือรักษาศีลตุ๊ลุงไปเยี่ยมผู้ต้องขังนะพี่น้อง ท่านนึกถึงคนในคอกอันนั้นสวรรค์และนิพพานมันมีท่านถ้าท่านผิดของการฆ่ากันฟันกันนี่ท่านมันผิดศีลข้อหนึ่ง ฆ่ากันฟันกันบุหูตีตากันนะมันผิดศีลข้อหนึ่งนะพี่น้อง นี่ปานังปรมังสุขังความสุขเป็นยอดตอนเป็นคนท่านยังยากกันอยู่แล้วมันไม่มีความสุขได้อย่างไรแล้ว อาการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนซึ่งกันและกันมันไม่ดีนะ พี่น้องเตะออกไปนี่สุมาเตะพี่น้องไปเตะหมูเตะหมามันยังเป็นอย่างนั้นนะป้าป้านพี่น้องเราไปเตะคนนั้นดีไปดีนะขึ้นลงขึ้นศาลพี่น้อง ยับกันลูกพ่ออย่างยับคือคน เนี่ยหมูเฮาหมูตั้งทั้งหลายเกิดใจงูดีนะพี่น้อง ถ้าเอาบอกเกิดใจเดี๋ยวนี้ฟังอ่านเด้อภาพแล้วเก็บไว้ก่อนฟังตู้เดี๋ยวตู้จบละแล้วไปอ่านบ้าน เดี๋ยวก่อนเปิ้นแจกหนังสือ เปิ้นจะไว้วันแจกผมมีไปเอา จังหลับ เดี๋ยวกันนะเก็บไว้ก่อนฟังอ่านเดี๋ยวพอตู้กันเดี๋ยวตู้จบละ เอาถึงไหนเขาลืมไปละ ฆ่ากันฟันกันตุ๊ลุงไปเยี่ยมไปอบรมผู้ต้องขังในแม่เอาเข้าคอกไปเอาหูเลยอันนี้ติดข้อพ่ออย่างฆ่าเปิ้นฟันเปิ้นทุบหูตีตาอันนี้เนี่ยอย่าง ลักทรัพย์ก็ติดข้ออันนี้อย่างข่มขืนกระทำชำเราก็ติดข้ออันนี้อย่างจุร้ายหลอกลวงเปิ้นก็ติดข้ออันนี้อย่างยาเสพติดก็ติดข้อหลักใหญ่ของมันคือศีลพุทธเจ้า5ข้อปาอะกามุสุปานาทินากาเมมุสาสุรา5ข้อแต่เนี่ยท่าน แต่เขาลืมไป อาจจะเป็นแง่คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจริงๆแล้วเปิ้นหมายถึงคนก่อนเปิ้นไม่ได้หมายถึงหมูหมากาไก่อันขอเอาน้ำเพิ่มแก้วหรอก ต้องได้ขอกินน้ำลงมาที่นี่ พอไปที่อื่นน้ำฮ้อนน้ำชาเปิ้นน้ำน็อกน้ำน็อก เป็นของการนั่งมาได้ ที่สภาแจกเนี่ยน้ำกับผู้ เจ้าได้เก่ง ใช่จะอู้เรื่องศีลข้อหนึ่งคือฟังมาได้มาใจอย่างนะอาการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันมีไอ้น้อยคนหนึ่งมันมาถามตุ๊ลุงการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันผิดศีลก็ฆ่าหมูหมากาไก่งัวควายช้างม้ามันถามตุ๊ลุงอย่างนี้แล้วตุ๊ลุงก็บอกของมันว่าเนี่ยเปิ้นหมายถึงคนนะเปิ้นมาได้หมายถึงหมูหมากาไก่งัวควายช้างม้าอ๋อเรื่องคนนั้นผมเข้าใจแล้วตุ๊ลุงผมให้ถามเกี่ยวกับงัวควายมาได้ มันเป็นไดมันเป็นบาปก็แล้วเขาก็ถามว่าคิงจะถามเนี่ยยายอ๋อพอดีพ่อผมตาย อ้าวแล้วไปเกี่ยวกับพ่อคิงตายอ่ะที่พ่อมากลาบควาย ผมลาบมานี่มีโตงอ่ะตุ๊ลุงหมอขนาด มันเป็นไง ถ้าผมเอามาตานไม่ได้บุญกับบาปอยู่ เขาบอกว่าคิงจะถามยายว่าคิงลาบมาแล้ว ถ้าเขาว่าบาปมันจะพิษเหรอ เอาว่าบุญเนอะก็กินลาบ ก็เลยจ้างยากินห้าป้ออีกอกมาห้ากะห้ากะใจตาน จริงจ้าเดี๋ยวมันคายมาลำเนอะเขาบอกมันเอี้ย เขาก็เลยตานเนี่ยเพราะว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เลยมายกตัวอย่างว่าน้ำนี่ไม่ได้เอามากินแต่จะยกตัวอย่างให้ผมว่ามีแม่อุ้ยคนหนึ่งถือศีลแปดพี่น้องทั้งหลายแม่อุ้ยคนนั้นถือศีลแปด ทีนี้เลิกวัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อค่ำปิ๊กไปถึงบ้านลูกสาวไปกราบมาก็ฮ้องแม่มัน
อีแม่แม่
นี่หยัง
แม่อยากกินกำเนิด
โคก็กูก็หันลูกวัดมาบัดเดียวเนี่ย
บักแก้ววัดส่วนวัดบ้านส่วนบ้าน หูจักแยกแยะ
เนี่ยเด็ดลำปางนี่เปิ้นกินเตาว่ะ เปิ้นฮ้องว่ายำเตาก็ว่าตำเตา ตำเตาตำเตา
อีแม่ อยากกินกำเนิด
แม่ครับแล้วมึงเอาอย่างมาย่าง
เจ้าซื้อเตามาให้ อีแม่ยำเตากัน
อีน้อย เตานี่มันเป็นอาหารมังสวิรัติก็จริงอยู่นะแต่ถ้าเตามันมีมดมีแมงหรอก
บักแก้วกัน อาหารของคน
แล้วมึงยังเนี้ย
เจ้าเนี่ยบักจ้าง
อีแม่ก็จ้างใหญ่ตัวใจลูก แล้วมึงเอาอย่างมาแปลงน้ำมันอ่ะ
ก็ปูไม่ได้กระมังเนื้อหางหรอก
อีน้อยกูถือศีลแปดนะ เมื่ออย่าให้กูฆ่าปู
เออฆ่าไปเถอะ อาหารของคน
แล้วมึงยังมาฆ่า
เจ้ากลัวบาปกลัวกรรม
โอ้ แล้วกู
อีแม่เท่าละ
อีน้อยกูไปจะกินนั่นเตานะ
เออกินบักกินก็เป็นอย่างนั้นลูกกิน
อีแม่ก็เยี่ยเนี่ย อันปูก็ไม่ได้ฆ่ากำเอากระมังปูมา เอาใบนี่จีปู ปูเฮ้ยอีหลกกูแบบจะแค่ฆ่ามึง แต่ลูกกูจำอีหลก มึงคงหูเนอะ ไผ่ไหลมึงอีหลก เข้าใจเนาะ กูไม่ได้ไล่มึง <laughs> กูไม่ได้ฆ่ามึง เกิดเอาคนเดียว กูอย่าแปลงหัวเมื่อมึงข้าม แล้วเมื่อมึงข้ามไปเนอะวัดตาสงสารมินิปานเวียงแก้วอัตหิอัตโนนาโถนะปู กูส่งมึงตึกด่านเนี่ยแล้วมึงไปคนเดียว ลบไหนเนอะลบไหนเนอะ อ๋อ กูอย่าแปลงหัวเมื่อมึงข้าม ช่วยตัวเองเนอะอีหลกอีแม่ก็ตั้งหม้อแกงเนี่ยสถานอันเนี้ยเป็นไฮไลท์ของมันหน่อย เดี๋ยวก่อนขอเอานี่หนีบก็เงี้ยก่อน อีแม่ตั้งหม้อแกงอีกน้ำเดือดบกบกบกกูจะแปลงขัวเมื่อมึงข้ามสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นหรอกอเวลาขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดหรอก อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้จองเวรจองกรรมกูนะกูไม่ได้ทำให้มึง คนอื่นสั่งกูมา ใผสั่ง ลูกกู อี่แม่ตั้งหม้อแก๋งน้ำเดือดไปบ่ แป๋งขัวหื้อปูข้าม เอาไม้วางเอง ข้ามกำตั๋ว แล้วปูมันมีแปดแข้งก่อนนะท่าน ปล่อยมาตั๋วอยู่ว่า เรียบร้อยหนึ่งตั๋ว ตั๋วตี้สองก็ตก ตั๋วตี้สามก็ตก พอดี ตั๋วตี้สี่เป๋นปูพระราชทานตั๋วใหญ่ อันนี้ตั๋วใหญ่ เอาไม้สองอัน แป๋งขัวหื้อข้าม เอาปูตั๋วใหญ่เนี่ยไต่ ปูตั๋วใหญ่มันโวยอะ ยังป้นแต่อะ ก็ป้นแต่โห มึงเก่งนักแกกา เอาแหมล้อม แหมล้อมป้นก็ป้นอยู่อะ อันออกไง อันสองมาตรฐานอีก การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เปิ้นบอกว่า พี่น้อง อ่ะ ครูบาอาจ๋ารย์ลำปาง โอ้ มีนี่หลายท่าน ป้อน้อยป้อหนานเรา การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต้องพร้อมด้วยองค์ห้า หนึ่ง ปาโณ สัตว์มีชีวิต สอง ปานะสันทิตา ตนรู้อยู่ว่าสัตว์มีชีวิต สาม วัฏกะจิตตัง จิตคิดจะฆ่า สี่ อุปกาโม ทำความเพียรที่จะฆ่า ห้า มรณัง